สบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซคือเก่าเด้อจ้า กะสาวพิมพ์กะเป็นคนลาวเนาะจ้าเป็นคนลาว จำปาสักเนาะจ้าลาวปากเซหรือว่าลาวนครปากเซนะจ้ากะปัจจุบันพิมพ์ก็ทำงานอยู่เมืองไทยเด้อจ้ากะ คลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซกะสิมาอ่าขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะจ้าที่อ่าส่ง ชุดคลุมท้องมาให้เนาะเพิ่นก็บ่ขอออกนาม ออกชื่อออกเสียงเนาะจ้าพี่ๆทุกคนเนาะเพิ่นก็ ฝากมาให้สาวพิมพ์กะถุงยางหนึ่งเนาะจ้าพิมพ์กะขอขอบคุณ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เด้อจ้าที่ให้ ชุดคลุมท้องสาวพิมพ์ปากเซมาเนาะพิมพ์กะขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะกะขอให้เพิ่น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ากะมาเบิ่งนำกันได้เนาะว่ามีหยังแหน่เนาะจ้าพี่ๆทุกคนเนาะ นี่เนาะจ้ะ กะคือชุดคลุมท้องเนาะจ้ะกะ เพิ่น ให้มาเนาะกะว่าบ่ฮู้เป็นหยังเพิ่นว่า ให้ให้สาวพิมพ์เบิ่งเอาเพิ่นว่า น่าจะเป็นแต่ชุดคลุมท้องเนาะส่วนหลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะเป็นอันนี้น่าจะเป็น พวกแบบชุดอ่านอนชุดหยังเนาะจ้ะ อันนี้ก็ น่าสิเป็นกางเกงเนาะเป็นกางเกงเฉพาะคนท้องเนาะจ้ะพิมพ์ก็ขอบคุณขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นก็ฝากมาให้เนาะบอกว่า บ่ต้องออกชื่อเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าเป็น อาจจะเป็นชุดนอนชุดคลุมนอนเนาะจ้ะ ถ้าให้พิมพ์เองซื้อพิมพ์ก็ คงสิบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะพี่ทุกคนเนาะเพราะว่าคือบอกเนาะเราเป็น แรงงานเนาะก็ ค่าแรงเราก็บ่หลายเนาะจ้ะ ที่พี่เพิ่นให้มาเราก็ใส่ไปแล้วก็แล้วไปเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ มีแต่ชุดคลุมท้องเนาะจ้ะ ชุดคลุมท้องเลยเนาะ จ้ะมีแต่โต ถูก ถูกสเปกสาวพิมพ์อยู่ <laughs> อือแต่คลุมท้องเลยเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะพิมพ์ก็ ดีใจเนาะก็มีผ้ามานำอีกเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิบ่ได้ซื้อเนาะ ส่วนหลายมีแต่คลุมท้องเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ มีแต่คลุมท้องเนาะจ้ะ อันนี้เป็น เป็นเสื้อใส่ เสื้อใส่เฉพาะคนท้องใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้พิมพ์ก็รู้สึกว่าท้องใหญ่คือกันเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะปีใหม่เดือนใหม่นี่เนาะสาวพิมพ์กะ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆเนาะ ใส่สบายขนาดนะจ๊ะพี่ๆทุกคนเนาะใส่นอนหรือว่าใส่อยู่ห้องอยู่บ้านเนาะเป็น เสื้อ เสื้อใส่แบบสบายเนาะ พิมพ์มักแม่จ๋าพี่ๆทุกคนเนาะคือแบบ ใส่ใส่นอนหรือว่าใส่อยู่ห้องเนาะ เป็นแบบเสื้อ จ้ะใส่กับเขากางเกงขาสั้นเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะ เพิ่นก็บอกให้ไปซักเอาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเครื่องเพิ่นนุ่งเนาะพิมพ์ก็บ่เคยถือเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะพิมพ์ก็ รับผู้ใหญ่เพิ่นให้มาพิมพ์ก็ รับเนาะจ้ะนี่ก็เป็น คลุมท้อง คลุมท้องกันจ้ะเป็นตาฮัก สีแดงหวานแหววเลยจ้ะ นี่แต่คลุมท้องโดยเฉพาะเนาะจ้ะนี่ตัวงามๆเนาะ ถ้าให้พิมพ์ไปซื้อพิมพ์ก็ ซื้อบ่ไหวเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะเพราะว่าเรา เซาท้องแล้วก็บ่ได้ใส่เนาะจ้ะพิมพ์ก็มีแต่ คนอื่นให้เนาะพิมพ์ก็ใส่ไปเนาะจ้ะพิมพ์เองก็ซื้ออยู่ประมาณ สองสาม ชุด นี่ก็เป็นคลุมท้องคือกันจ้ะ คลุมท้องแบบ ใส่ทั้งตอนให้นมนำอีก <laughs> เปิดง่ายอีกเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะหลายขนาดเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ หลายจ้ะ บางตัวเพิ่นก็บ่ได้กลับมาให้เนาะเพิ่นคือสิ คัดๆแล้วเพิ่นก็เอาให้เลยเนาะจ้ะ นี่จ้ะมีแต่คลุมท้อง อันแรกพิมพ์ก็ว่าสิซื้อเนาะจ้ะซื้อใน TikTok เนาะเห็นเพิ่นลงอยู่พอดีเพิ่นให้ก็พิมพ์ก็คือสิบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ เพราะว่าของเพิ่นมีแต่ เสื้อผ้าดีๆเนาะให้พิมพ์มาเนาะจ้ะ เพราะว่าพิมพ์เคยสั่งมาแล้วพิมพ์ก็ใส่บ่ได้ตัวหนึ่งเนาะ อืมตัวนี้แฮงงามจ้ะพี่ๆทุกคน ใส่กับเสื้อกล้ามเข้าไปเนาะ เสื้อ เสื้อยืดเนาะจ้ะเพิ่นก็ ยังมีเข็มขัดอยู่จ้ะ เพิ่นก็ใส่เข็มขัดคือกันกับพิมพ์เนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจ้ะโอ้หลายคักขนาดเนาะจ้ะ มีแต่ตัวงามๆเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ อืม พิมพ์กะสิเก็บไว้เนาะจ้ะพิมพ์ ยึดใส่แล้วพิมพ์กะสิเก็บไว้ให้คนอื่นต่อเนาะคนที่ ท้องเนาะ พิมพ์กะสิ เก็บ ไว้ให้คนอื่นต่ออีกเนาะจ้ะ เพราะว่าชุดมีแต่ตัวงามๆเนาะ อาตัวใดที่พิมพ์ป้าไว้ใส่เด่นได้เนี่ยนี่พิมพ์กะสิเอาไว้ใส่ตลอดเนาะก็คือแบบ เฮาบ่ท้องเฮาก็สามารถใส่ได้เนาะชุดแบบนี้เนาะชุด ใส่อยู่ห้องใส่ นอนใส่หยังก็ได้ใส่เล่นเนาะ มีแต่ตัว งามๆเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ แบบใส่สบายๆเลยเนาะนี่ นี่กะ หลายแฮงค่ะจ้ะพี่ๆทุกคน เลือกให้พี่ๆทุกคนเบิ่งบ่เบิดเลย โอ้หลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะพิมพ์กะเลือกให้พี่ๆทุกคนเบิ่งบ่เบิดเนาะจ้ะ เพิ่นพับมาให้คือแบบ แน่นเลยเนาะ แบบหลายค่ะจ้ะ อืม จ้ะหลายเนาะพิมพ์กะเอามาให้พี่ๆทุกคนเบิ่งแต่ละตัวบ่ไหวเนาะจ้ะ จ้ะพิมพ์กะ ขอขอบคุณอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เด้อจ้ะที่เพิ่นบ่ออกชื่อออกเสียงเนาะที่เพิ่นให้ชุดคลุมท้องสาวพิมพ์ปากเซมาเนาะจ้ะ สาวพิมพ์ก็ขออวยพรให้เพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อปีใหม่เดือนใหม่ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไปเนาะทั้งครอบครัวและก็ญาติมิตรสหายของเพิ่นเนาะจ้ะสำหรับ คลิปนี้สาวพิมพ์ก็คือสิขอจบคลิปลงส่ำนี้เนาะจ้ะก็มา อ่า ขอบคุณ F ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้ะที่ให้ชุดคลุมท้องสาวพิมพ์ปากเซมาเนาะสาวพิมพ์ก็คือสิบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นให้มาหลายเนาะจ้ะแล้วก็คลิปนี้สาวพิมพ์ก็ ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปีใหม่ก็สิมาฮอดแล้วสาวพิมพ์ก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปสาวพิมพ์ปากเซเนาะจ้ะก็ พิมพ์ก็สิขอลาคลิปไปส่ำนี้เด้อจ้ะก็ขอจบคลิปลงส่ำนี้เนาะก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีจ้า